สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้มีใจรักในการเลี้ยงวัวทุกท่านครับ วันนี้ผมพามาหาความรู้นะครับ มาขอความรู้ของอาแดงนะครับ แล้วก็จะให้อาแดงเล่าให้ฟังนะครับ
อืม
เพราะว่าประสบการณ์การเลี้ยงวัวของอานะครับ อยู่ในป่านะครับ บางทีงูมันกัดวัวนะครับ หรือว่าภาษาบ้านผมเรียกว่างูตอดนะครับ ว่ามันเป็นยังไงแบบไหนอาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
อืม
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะรบกวนขอความรู้อาจังหน่อยนะครับเนาะในเรื่องของการเลี้ยงวัวในป่า
โอเคเออ นั่นเด
บางทีมันโดนงูตอดเนาะ
อืม นั่นเด
บ้านไอ้ภาษากลางอาจจะงูกัดเนาะอาเนาะบ้านเองเรียกงูตอด
งู นั่นเด
ครับของอานี่มีวิธีการสังเกตมันยังไงบ้างครับอา
เพราะว่าสังเกตดูหูมัน มันจะกระพือกระพือ
มันกระพือนี่อา
จะกระพือสองข้างแล้วเวลานั้นมันก็จะมันจะนอนบ่อยแล้วก็กระพือบ่อย
ครับ ก็คือมันผิดปกติแหละ
ผิดปกติ
เพราะว่าถ้าเราปล่อยไปมันต้องกินหญ้าใช่ไหมอา
เฮ้ เฮ้ นั่นเด
ครับ
อืม
ทีนี้ถ้าเกิด
อืม
มันเราเห็นว่ามันอาการแปลกๆคือว่าถ้าหูมันนอนใช่ไหมอา
เฮ้ มันนอน
มันนอนแล้วก็หูมัน
แล้วก็หูก็กระดิกสองข้างแหละ
กระดิกปุ๊บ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 นี่ครับ
เนี่ยตัวมันจะสั่นตึ๊ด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 เออ
โอ้มันจะคือตัวมันจะสั่นๆอ๋อทีนี้ถ้าเราเจออาการอย่างนี้คือให้สันนิษฐานว่ามันอาจจะโดนงูกัด
นั่นเดเออ อืม เออ นั่นเด
ครับ
อืม
ทีนี้เราจะต้องทำยังไงบ้างครับอาครับ
เราต้องมีหว่านช่วยเหลือมัน
ครับ
เออหว่านแก้งูเออ
ก็คือว่าวิธี เป็นเขาจะบอกว่าไงดีอาภูมิปัญญา
หว่าน หว่านแก้งูนี่ภูมิปัญญาของมันหายากไง
ครับ
เราต้องใช้ว่านนี้เราต้องใช้หนึ่งน้ำซาวข้าว
ครับ
ใช้น้ำซาวข้าวหรือว่าข้าวสารเราน่ะ
ครับ
เอาใส่ขันแล้วก็ฝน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 แล้วก็เอ
โอ้อันนี้ก็คือตัวอย่างของว่าน
อเนี่ย ว่าน
ครับของอานี่ตั้งแต่เลี้ยงมานี่เจอกี่ตัวแล้วครับอาที่โดนงู
อืม สี่ตัวละ
สี่ตัวเดี๋ยวให้อาดู
เออ เอออืม
ขอดูชัดๆอันนี้คือว่าน
อืม เออ
ที่ได้มา
นั่นเด็
แต่ว่าอาก็ไม่รู้ว่าต้นเป็นยังไงเขาให้มา
นั่นเด็เขาให้มาเออเออ
ครับเดี๋ ยวข้างหน้าเดี๋ยวผมอาจจะไปขอต้นตอคนที่เขาให้มาเนาะก็คือวิธีการใช้ของอาใช้ยังไงบ้างครับ
อืม นั่นเด็ เพราะว่าเราเอาข้าวสารใส่น้ำแล้วก็ซาวๆเป็นน้ำข้าวเออแล้วก็ฝนใส่กระหินแล้วก็
เป็นน้ำสาวเขา โอ้เราฝนนานไหมอาไอว่านตัวนี้ครับ
ฝนฝนจนถือว่าได้5 ขวด ไอ้น้ำน่ะเราใส่5 ขวดให้มันนัว
โอ้นัวๆ
เออให้มันนัว
ก็คือว่าประมาณ5 ขวดเป๊ปซี่นี่
นั่นน่ะเป็นซี่เล็กน่ะนั่นแหละขวดเล็กขวดเล็กน่ะ
ขวดลิตร อ๋อแต่อันนี้คือฝนไปเรื่อยๆนี่อา
ฝนไปเรื่อย
ถึงครึ่งชั่วโมงไหมครับฝนไปเรื่อยๆนี่
ๆไม่นาน ประมาณสัก10-20 นาทีเนี่ย
ก็คือฝนใต้หินที่ฝนมีดเรา
อืมฝนได้หินนั่นแหละ
อ๋อก็คือฝนแล้วทีนี้เราก็เอามากอกวัวเรา
อืม เออ เอาประกอบวัวเราเลยอืม
ครับนานไหมอากว่ามันจะดีขึ้น
แป๊บเดียว
โอ้ไม่นาน
ไม่เกินไม่เกินไม่เกินครึ่งชั่วโมง
อ๋อมันจะเริ่มดีขึ้น
กิน เออกินหญ้าได้เลยแหละ
เอ้านี่ครับ
อืมเออ
อ๋อ
นั่นเนี่ย
แล้วมันฉีดยาได้ไหมอาทางงูกัดเนี่ย
เพราะว่าไม่ต้องถ้าฉีดยาแล้วมันจะเลือดมันจะแข็งในหัวใจมันจะตายทันที
ครับ ส่วนมากตายใช่ไหมอาที่เห็น
ตายส่วนใหญ่ตายอืม
อ๋อแต่ของอาเนี่ยคือเป็น 3-4 ตัวนี่ใครกินตัวนี้รอดทุกตัว
อืม เออให้กินยาให้กินยาว่านตัวนี้แหละ
ครับ
อืม
เพราะว่างูตอดนี่เราไม่รู้ว่าเป็นงูมีพิษไม่มีพิษเนาะ
อืม นั่นดิ
เราก็ไม่รู้ว่าเป็นงูสิงหรือว่างูเห่างูอะไรเนาะแต่ว่ารอดทุกตัว
อืม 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 เออนั่นดิ รอดทุกตัว
ครับ
อืม
แต่เท่าที่อาเคยเห็นนี่คนที่เขาฉีดยานี่คือตายใช่ไหมอา
อืม คือตายอืมอืม
อ๋อ บางที คนเลี้ยงวัวก็อาจจะไม่รู้เนาะ
นั่นเด็
ว่าอาการงัวมันเป็นยังไง
อืม นั่นแหละ
ครับ
เออ
ก็คือให้สังเกต
ให้สังเกตอืม
ถ้าเนื้อมันสั่นนอนแล้วก็
เนี่ยมันสั่นแล้วมันลุกไปมันยืนที่ยืนซึม จะก็เดี๋ยวเดินไปสักครู่นึงมันก็นอนนอนแล้วหูมันจะ
ครับ
กระพึบพับพึบพับเนี่ยตัวมันจะสั่นติ๊ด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 
พึบพับพึบพับ อ๋อสังเกตให้สังเกตแบบนี้ครับ
นั่นแหละ
แล้วก็ฝนกอกเลยทีนี้
นั่นแหละ นั่นแหละ
ประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะดีขึ้น
ครึ่งชั่วโมงก็กินยาได้เลยแหละ
ข้อห้ามนี่คือห้ามฉีดยานะครับ
คือห้ามฉีดยาเลย
อ๋อพี่น้องครับเดี๋ยวเรามาชม การกินหญ้าของวัวนะครับเพราะว่าอาแกบอกว่าแกปล่อยเลี้ยงวันหนึ่งประมาณ 2-3 ชั่วโมงครับแล้วก็ ตายาเสริมนะเนาะ
นั่นแหละตายาเสริม
ครับของอานี่คือตายาเสริมวันละกี่เที่ยวครับเที่ยวเดียว
วันละหนึ่งเที่ยว วันละเที่ยว
แต่หลายๆใช่ไหม
หลายๆตัวปิกอัพนี่เต็มเลยแหละ
ตอนนี้งัว ครับงัวกี่ตัวครับอาเนี่ย
มัน37ตัวทั้งหมด
37โอ้เกือบ
นั่นดิ
40ก็คือหญ้าตัดมาเที่ยวหนึ่ง
นั่นแหละแล้วก็ฟางเสริมนี่ใหม่
แล้วก็
4-5 ก้อน
อ๋อ ฟาง 4-5 ก้อนแล้วก็ปล่อยเลี้ยง
แล้วก็ปล่อยเลี้ยง
ครับอันนี้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์คุมฝูงเนาะครับเนาะ
นั่นดิ
เป็นบีฟมาสเตอร์ของพี่สาวคนที่อยู่นอกเนาะแกฝากไว้
นั่นแหละ
ช่วงนี้ก็อาจจะสูบตัวสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าฝนมันตกเป็นอาทิตย์เนาะอาเนาะ
ฝนมันตก
ครับแช่มันเลยครับเนี่ย ก็อาศัยว่าตัดหญ้าเสริมแล้วก็ปล่อยเลี้ยงเนาะครับเนาะ
นั่นเลย
ถ้าเกิดฝนตกอย่างนี้ส่วนมากมันจะสูบทุกตัวเนาะอาเนาะ
สูบ
ทุกฝูงเนาะ
เพราะว่าแช่ไหลเราต้องเปลี่ยนเพราะเดี๋ยวมันแช่ไหลจะเอาไปอยู่คอกนู่นแล้วตอนนี้
ครับ อ๋อเองก็ย้ายคอก
นั่นเลย
ครับเริ่มย้ายคอกเนาะ อันนี้จะเป็นบีฟ
เพราะว่า
แบรนด์ NC นะครับลงชัยฟาร์มนะครับบีฟมาสเตอร์ถ้าของอานี่ทับไปกี่ตัวละอาเนี่ย
อยู่ประมาณ5ตัวหรือจะตัวเนี่ย
5ตัว ถ้าปีหน้าก็อาจจะมีสายเนื้อนะอาเนาะ
นั่นเลย
อันนี้จะเป็นสายหูนะอาเนาะนี่โอ้ใหญ่เนาะอาเนาะ ตอนนี้ก็คือเกือบ170ได้เนาะ
นั่นแหละ
พอสมควรแต่ว่าเนื้อหนังยังไม่ทันมา
พอสมควร นั่นเลย
งัวอายุเท่าไหร่ครับอาเนี่ย
อยู่2 ปีกว่า
ครับ2 ปีนิดๆอายุเท่าไหร่ถึงจะขายได้นี่อาเนี่ย
มันต้อง3 ปีขึ้นไป
ให้มันใหญ่ๆใช่ไหมครับอ๋อ
นั่นดิ เพราะว่า
ถ้าใครสนใจก็ให้โทรมาหากันเนาะ
นั่นดิ
แต่ถ้าได้ราคาตอนนี้เหรอพอขายไหมหรือมาขาย
<laughs> เดี๋ยวดูมันไปก่อน
เดี๋ยวดูไปก่อนเนาะ อันนี้อาก็จะตัดมาให้มันกินอย่างนี้เนาะครับนอนนี่
นั่นดิ
เสริมฟางประมาณ4 ก้อน
นั่นแหละ
ยาเที่ยวนึง
อย่าเที่ยวนึง
แล้วก็ปล่อยเดินเล็ม
นั่นดิ
ครับอ่ะให้พี่น้องดูสภาพ body score มัน body score ของวัวโอ้นี่คุ้นนะให้พี่น้องดูกันอาสูงเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้อาน่ะอา172นะ
ลาอา172วัวก็โอ้มันจะสูสีกันเนาะ
สูสีกัน
ครับสูสี ผมว่า165อย่างน้อยมีแหละวัวตัวนี้ เพราะว่ามันค่อนข้างสูงพอสมควร โอ้หามใหญ่คันเพิ่ม170มันสูงเนาะโครงใหญ่ ถ้าใครชอบสายหูเนาะลูกกระทบ
นั่นดิ
อันนี้ของอามีขายดึงไหมครับนี่หรือว่าไม่มีอาช่วงนี้
ยังไม่ปล่อยหรอกช่วงนี้
เอาไว้ปล่อยช่วงไหนอา
นู่นแหละหลังปีใหม่นู่นแหละ
ครับ ถ้าใครอยากได้ก็ค่อยนั่นเนาะเดี๋ยวผมใกล้ๆเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูเนาะอาเนาะวันนี้ก็ถือว่ามาขอความรู้เนาะ
นั่นดิ
เรื่องการเลี้ยงแล้วก็การปล่อยเลี้ยงเผื่อใครโดนงูกัดงูตอดเนาะให้สังเกตอาการเอาครับ ครับ เขากินอันนี้คอกมีสองคอกเปลี่ยนกันเนาะอาเนาะ
สองคอก
ถ้าคอกนี่
เด็ดนู่นมันมี
นอนได้คอกนู่นก็ปล่อยเดี๋ยวปล่อยแห้งเนาะพัดกัน
เดี๋ ยวมันมีคอกที่สามนี่ไง
โอ้มีคอกสามคอกครับแต่ถ้าใครเลี้ยงที่คอกเดียวไม่พอนะอาเนาะ
ไม่พอหรอก
ไม่พอเพราะว่ามันแฉะ
เพราะว่ายามนี้มันจะแฉะหมดไง
ครับ ถึงมีหลังคาได้ก็แฉะเนาะอาเนาะ
นั่นเด้นั่นเด้
เพราะว่าบางคนอาจจะพี่น้องมือใหม่อาจจะยังไม่เข้าใจว่ามีหลังคามันอาจจะไม่แฉะที่ไหนได้แฉะ
แฉะ
เพราะว่างัวมันหลายตัวเวลามันฉี่เนาะ
เพราะว่า ยิ่งมีหลังคามันจะขี่จะเยี่ยวอยู่ในนั้นเลยไง
ครับ
ส่วนใหญ่
แฉะ
แฉะเลย
ให้พี่น้องชมเป็นตัวอย่างเนาะอาเนาะ ถือว่าแบ่งปันประสบการณ์เนาะช่วงนี้ราคาวัวก็ยังไม่กระเตื้องเท่าไหร่
นั่นเด้ นั่นเด้
ครับเดี๋ยว
ก็สู้ๆกัน
ให้สู้ๆกันไปก่อนถ้าใครอยากจะถามประสบการณ์การใช้หว่านของอาเนาะก็ให้โทรมาหาอาได้เนาะเดี๋ยวผมเอาเบอร์โทรขึ้นไว้อาผู้หญิงขึ้นไว้เนาะ ห้ามฉีดยาเนาะอาเนาะ
ห้ามฉีดยาตั้งงูกัด
ถ้าใคร ฉีดยาก็ส่วนมากไม่รอด
ไม่รอด
ครับไม่รอดถ้าใครมีวิธีไหนก็ให้แชร์บอกกันเนาะอาเนาะ
นั่นเลย
เพื่อจะได้มาแบ่งปันความรู้กัน ว่าประสบการณ์แต่ละคนเป็นยังไงบ้างเนาะอาเนาะ นี่ครับพี่น้องครับนี่ครับการมีล้างให้มันกินมันก็จะกินทั้งข้างในข้างนอกเนาะอาเนาะยืนเรียงแถวเลย เข้าแถวเรียง วันนี้ก็จากลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ